ล่าสุดนะครับส่อแววดราม่าหนักมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาร์วินนูนเยสนั้นมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ออกแนวนะครับแบบว่าบ่นๆละกันใส่อาร์เนอร์ด้วยนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร แน่นอนว่านะครับหลังจากเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นพ่ายแพ้ต่อ PSG แล้วก็ตกรอบ UCL ไป แล้วก็เกมนะครับที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ตกรอบไม่ใช่ตกรอบแล้วเรียกพ่ายแพ้นัดชิงก็คืออดได้ถ้วยละกันคาราบาวคัพไปเนี่ยหลังจากนั้นนะครับก็คือมีดราม่าหนักมากมายเลยเนาะแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือดาร์วินนั้นเนี่ยก็ได้มาพูดแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขามีเกมที่ดีกับ PSG แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับการเลือกให้เป็นตัวจริงนะครับจึงทำให้จะไปหวังให้เขานั้นฟอร์มเนี่ยดีได้อย่างไรนะครับฟีแบบว่าก็เมื่อฟอร์มดีก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องจะเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้นะว่าแอบแซะนะครับทางด้านโค้ชอย่างอาร์เนอร์หรือเปล่านะครับประเด็นนี้น่าสนใจเลยนะ เมื่อมีการมาสัมภาษณ์แบบนี้นะครับอาจจะถูกอาร์เนอร์นั้น drop เป็นตัวสำรองยาวเลยหรือเปล่า หรือจะให้โอกาสเขาและทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่าความคิดเห็นของดาวินนั้นเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะครับเห็นสมควรกับเขาหรือไม่ลองคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของผมได้เลยนะครับ X Over Football